เอารองเท้าเจ้าคือบ่งามแท้ นาง ฟ้าวนี่ ไปวัดจักคราวเด้อนี่
เอาคือไปแต่เดิกแท้
โอ้ย คนสิเบิดก่อน ช่วงนี้มันเข้าพรรษา คนสิหลาย ช่วงนี้ต้องฟ้าวไป เดี๋ยวมันเบิด
เอาคือบ่ใส่รองเท้าหั่น ฟ้าวหยังกะดอก
บ่เป็นหยัง บ่ต้องห่วงข่อย
เอา
ข่อยฟ้าวไปฟ้าวมา
เอาไปไปซั่น
เออ
ว่าแต่ว่าเอากระสอบไปหยังหั่น แต่ว่าเอากระสอบไปหยังหั่นน่ะ
กระสอบนี่บ่ เออ เดี๋ยวข่อยมา คนสิเบิดก่อน ข่อยฟ้าว ข่อยฟ้าว เจ้าถา เจ้าอย่าไปไสเด้อ
เออ อยู่เฮือนนี่ล่ะ
อยู่เฮือน อยู่เฮือน อย่าไปไส ถาอยู่นี่ละ คราวเดียว คราวเดียว เฒ่า มาแล้ว มาแล้ว
เอามาแล้วบ่
เออ มาแต่วัดแล้ว
เอ้ย เต็มกระสอบอยู่
โอ้ย ไปวัดมา
ไปวัดมา
ได้บุญหลาย
ปาด บุญหยัง
เออ บุญหลาย บุญหลาย เอา รองเท้าเจ้าคือเก่าแท้
เอา มันก็ใส่ไปใส่มาใส่ได้อยู่เด้อล่ะ
โอ้ย อย่าไปใส่ อย่าไปใส่ เอางี้ เอางี้
เนาะ
เอาถิ่ม เอาถิ่ม โอ้ย ใส่คู่ใหม่มันงามตั๊ว เอา
ว้าว
นี่ อ๋อ ไปบุญ ไปวัดมาได้บุญหลาย ใส่บ่
พอดีเลย
โอ้ย มันมีหลายคู่อยู่ เอาใส่สองคู่ก่อน เออ อันนี้ที่คู่หนึ่งเนาะ นี่เก็บไว้เด้อ เก็บไว้ เก็บไว้ เออ หลายคู่อยู่
ก็พอดีเลย
เออ ข่อยมีหลายคู่ไง ข่อยก็ได้ใหม่ ข่อยก็ได้คือกันใหม่ ไปทำบุญ เออ เดี๋ยวเข้าบ้านกันเด้อ
บุญนักค่ะ
บุญนัก บุญนัก ได้หลาย ได้หลายมื้อนี้